เราจะเอาน้องเจี๊ยบเป็นไม้ตายเท่านั้น ได้ไหมน้องเจี๊ยบ นะเอาน้องเจี๊ยบเป็นไม้ตาย
ใช่ไหมเจฟซาเตอร์ไม่ใช่เธอก็
โอ้ไม่เป็น อยู่ครับพี่อยู่ครับอยู่ครับ ไปน้องครับพี่ไปน้อง น้องครับพี่ ไปเดอร์แมนด้วยครับพี่ไปเดอร์แมนด้วยครับ โอ้ยฮิวยังไงให้ทันดีนะ ไปน้องไปน้องพี่จ๋าไปน้องพี่
Max.
แม็ก
That feels better. I'll patch you up.
ว้า อาริกาอาริยังไม่ทันโตเลย อุ้ย โอ้ย พี่
ไม่ขึ้นว่า
อยู่พี่
แบบไหน
เดินเลยเดินเดินเดินห้ามถอยเดินห้ามถอย
เดินห้ามถอยเดินห้ามถอย
ห้ามถอย ห้ามถอย
ทำสองคนอยู่ข้างหลังห้ามถอยพี่ห้ามถอย
ห้ามด้วยห้ามเดินหน้าเดียว W เดียว
นี่หลบยังไงไอ้เฮียนี่
บอกแล้วให้ถอย เหี้ยนี่ไม่ฟัง
ว่าไงนะ
โอ้ยติดช่วยด้วย ช่วยด้วย เจ็บกำลังไปตอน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  อยู่แล้วอยู่แล้วรอด สไปเดอร์แมนตีหลังโต โอ้ยสไปเดอร์แมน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  โอ้ยข้างหลังสไปเดอร์แมน ด้วย
Target located.
อ่า เอ้ย อ่า เปิดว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 ด ว้าวไหวไหมอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ต้องโดนหมด ไปเลยไปเลยทั้งหมดอะ ตัวน่ะ อยู่อยู่รอดอยู่อยู่ รอดเอางี้ อ่ะ
Fantastic.
มันอยู่นี่ตองมันอยู่นี่
โอ้
มันนี่มันนี่อยู่โดนไหมน่ะ
โดนทำไมจะไม่โดน
อืมวันดีนัก ลงเหวไป จ้า ไปแล้วล่วงด้วย
I like it cold.
A little help that more than you know. You look at me.
เด็ดเด็ดเด็ด
The battle starts in โอ้ย 4, 3, 2. นายมันข้างหลังของเจมส์ อย่าให้มีบ้างเดี๋ยวทำด้วย
Come back here. Armed and
ในการหลอกพี่แผนซ้อนแผนแต่ซ้อนแผนในเขางงว่าหายไปไหน
เฮ้ย
พี่เอามาก่อน
เอาชาโลไปเอาชาโลไปที่ชาโล
เอ้าพี่
เอ้า
พี่ลงมาได้เหรอพี่ไม่แดน
ดูทิศด้วยใครดูทิศด้วย
แล้วบอกให้คายออกมาก่อนน้องก็คายเลยเห็นไหม
ไอ้น้องตองมันอะไรนะวันก่อนนะมูนไนท์ มูนไนท์กวนติน้องตองอม วันนี้กวนติน้องตองอีกแล้ว
เมื่อกี้พี่แหละตีไอ้นั่นเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ไม่ตั้งใจ โนพี่โหดมากหนูขอโทษ
มีตอนแรกพี่ก็ว่ามันน่าจะออกมาเห็นคายออกมาแล้วเออมันคงลงแหละเอ๊ะหรือไม่ลงวะก็คือหันหน้านี้หรือไม่ลง
หายไปทางเหวเลยอะ
เอาลงไปนู่น แล้วก็เห็นก็ตองตามลงไปด้วยเอ้า เอาอะไรวะเนี่ย
บอล
ความฟาดหมาย
เข้ามา
ฉลาม
พี่มองตาหนูหนูไม่ได้ตั้งใจ พี่มองตา
เริ่มเอะใจแล้วแต่เมื่อวานที่คาพี่ เมื่อวานขายติพี่วันนี้ขายติพี่
มองตา
เริ่มสงสัยแล้ว
หนูไม่ได้
ส่วนตัวปะเนี่ย ส่วนตัวปะเนี่ย
ไม่เลย พี่มองตาหนูสิ อยากบอกว่ามีส่วนลดมาให้ทุกคนด้วยนะคะ เพียงแค่ใช้โค้ด Marutong FEB10 ที่ร้าน Kusunn ก็จะลดเพิ่มทันทีอีก 10 บาท ถึงแม้ปกติจะราคาสุดน่ารักอยู่แล้วก็ตาม แล้วก็โค้ดนี้นะคะใช้ได้กับทุกเกมในร้าน Kusunn เลย เพราะร้าน Kusunn รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยหายห่วงราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนค่ะ ยังไงก็สามารถเข้ามาอุดหนุนกันได้นะคะ เขาจะได้จ้าง Marutong ต่อขอบคุณค่ะ ไปทางไหนดีนะตอน
อยู่หลังแทงมีอยู่หลังอยู่ใกล้ๆพี่พีไว้
อย่าอยู่ใกล้หลอดเออแค่นั้นแหละอย่าอยู่ใกล้หลอด
อย่ามาตามอย่ามาตาม
ไม่ว่าจะเล่นตัวอะไรมันจะไปอยู่ตรง
จริงจริง
ตรงนู้น
จริงพี่จริงพี่ แต่เมื่อกี้หนุกมากเลยนะพี่
เมื่อกี้มันอยู่บนหลังเลย เอาขึ้นมาขึ้นมา
แล้วบน
มาแล้วมาแล้ว
ยิงยิงยิงโอเค
ตายแล้ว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 จริงพี่เมื่อกี้หนู
เห็นเจ็บนะผมไปอยู่เดียวเลย
อาจจะตายแล้วเหรอ
โอเคตายละไม่ตายจะตายละ
2 minutes before Rocket claws your eyes out for touching his baby.
ใครมันอีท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 อะไรวะ
Three, two, to the mission area. Got it?
ดีมาก
พี่อยู่ไหนดีกว่าหนูอยู่ทางกลุ่มทาง
เนี่ยกระสุนกูไม่ถึงมึงเห็นปะมึงเห็นปะกู
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่ดูบิวพอร์ตไหนไหม อ้าว
เอ้ยฮิวใครอยากได้ฮิวครับหนูโยนให้หนูโยนให้
ผมบิวฟอร์ตไหนดู
นี่น้องโอ้ยโอ้ยเฮียเฮียกูขึ้นมาทำไมกูขึ้นมาเนี่ย
ดูพี่บี
เดี๋ยว
ตายให้หมดไอ้เฮียกูไม่หิวเลยสัตว์ตายให้หมด
ฮิว
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เออ
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วเหมือนกัน
ยังไม่ตาย
ไปไปไปต่อไปต่อ
ขังแล้ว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 
ไปต่อไปต่อ
เอาเลยเอาเลยพี่
เออล่วง
เออวีอัพพูดไปเลยดิทุบใครทุบใคร
เกินไหมมันเกินไหม
อ๋อแล้วนี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมากดซี
น้ำหมอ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 
มาลัง
นี่
โอ้ยเมาแพดเมาแพดเมาแพดไม่ตายพี่ยังไม่ตาย
ปกติดี
ยังดีพี่ยังดี
ไม่รอจะตาย
ไม่ผมกดสบายดีสบายดี
จะตาย
ไม่ผมสบายดี
ไม่แต่รอจะตาย
ไม่จริง
แอมแม่ครับ
ขึ้นมานี่
อ้าวอยู่ข้างหลังก็ไม่บอกไปพี่หนูอยู่พี่ถึงไหมเย่
สุดยอดสุดยอด
โรดิ้งครับ
น้ำหมอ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 
มุนแรงหลังมุนแรง
ครับอยู่แล้วยิงครับ
ไม่มองหน้าเลยนะ สองรอบแล้วนะทำอย่างเงี้ยสองรอบแล้วนะ
เออ
มัน disappear เลย
ดีครับ
กดซีรัวๆกดซีรัวๆเออนั่นแหละเทคนิค
เอาล่วง
มุนใน
ทำจริงด้วยอ่ะ
No
หนุกดีนะ
อุ้ยแจ๋วเลยพี่แจ๋วเลยเนี่ย
โอ้ย
ไม่มีใครเป็นไรทั้งนั้น
ล็อกเก็ตไปไหนแล้ว
อะไรกัน
ล็อกเก็ตล่วงแล้ว
ยิงไม่หยุดเลยมันเปาะแปะเปาะเปาะแปะเปาะเนี่ย
โอเคกำลังไป
ผมจัดให้ละ
ยอด
เดี๋ยว
โคโค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กำลังฮิวกำลังเดินทางไปกำลังเดินทางไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บฮิวมาครับพี่ฮิวกำลังเดินทาง
อุ้ยกระลอก
I was getting worried.
ยอดสุดยอดสุดยอด
มาแล้วฮิวเดินทางมาแล้วพี่โมน้องแปะอันนี้ไว้ตรงนี้เลยเผื่อใครสักคนล้มใครสักคนพลาด ยังว่า
เฮ้ย
น้องพ่ายแพ้ต่อไอ้นี่อย่างนั้นน่ะเหรอ
แพ้สามแล้ว
แม่ครับ
สุดยอด
หมดหมดหมด
เฮ้ยนี่เราเอาไงดี
โอ้ย
เฮ้ยเราอยู่เราอยู่เราไปแล้ว
อะไรมันเลิกแล้วมันต้องค่อย
มาฮิวแล้วมาฮิวให้ทุกคน
โอโย
ยำยำยำ
โอโย ฮักเจ็บฮักเจ็บ คอนเทสคอนเทสคอนเทสเอาไอ้บักกี้ได้ไหม
ฉลามหลุดฉลามหลุด
สวย
เราอยู่พี่อยู่อยู่พี่อยู่
ตายสอง
สุดยอดที่ damage ไม่หยุด
พี่อยู่
มีลี
อยู่พี่อยู่
โอ้ยโอ้ย
อยู่
ขอหน่อย
พี่สุดใจ
ขอหน่อยขอมิลลี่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 หน่อย
พี่สุดใจพี่สุดใจ
ขอมิลลี่หน่อย
ให้พี่ต่อ
ขอมิลลี่หน่อยขอมิลลี่หน่อยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำไมพี่ต้องทำเมเรีย
ทับเราต้องอยู่ยงพี่ทับเราต้องอยู่ยง
ไม่
อ๋อนี่ว่า quest ไม่ถูกงงว่า quest มี melee ด้วยเหรอเกมนี้
แค่มันเคี้ยวเฉย
โอ๊ยไม่ปัดติดอ่ะมาละ
ช้าเอ้ยอยู่ไม่ทันโอ้หนูอยู่แล้วแต่หนูไม่น่ารอดหนูไม่น่ารอดกลับไปพี่
ใช่ เหมือนกัน
เอ้ย
เจ็บมาทำไมวะเนี่ย
ชิโก้ชิโก้
ชี้พวกชาโป
อ้า
ข้างหลังมีอะไร
คุณ
มีกัปตันอเมริกาครับ
ฮะชี้ชโถ หักมันบ้า
ข้างข้าง
ข้างจริง มันเดินเข้ามา
ไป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 
One more. See them? Right there.
โอ้ย
Looks like the mission area is yours.
Maximum pulse!
พี่จะตายแล้วจะตายแล้วสวยมากพี่โมโคตรโหดอ่ะโคตรอันตรายอะพี่
สวยมาก
พี่จ๋าพักพยายามกระโดดมา
อ่านมาเลยอ่านมาเลยรู้มันรู้มันรู้มัน
นักแต่
โอ้
ปั๊ม damage
น้องใจเย็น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  น้องอย่าทำอย่างนั้นใจเย็นน้องใจเย็น
damage
เอาบุญ
ปั๊ม damage พี่เอาไปเลย
เฮียแล้วมันโกรธ
ชี้พวกสายชี้เชือกผอไฟขาไฟขา
มีเตารีดอยู่ข้างบน
เอาซ้ำมันก่อนได้ไหมซ้ำมันเจ็บโคกโคกโคกเจ็บ
รู้ได้ไปแล้วพี่
มันมี skill heal ตลอดเลยนะ
เฮ้ยฮิวหน่อย
โลกีตาย
พี่อยู่ไหนอ่ะ
มาตีบอยู่ไม่ได้บนนั้นน่ะ
ขี้ป่วยตายโจตาตาย
Maximum pulse!
โอ้
Maximum pulse!
ยอด
โอ้โห
โอ้
ขี้ป่วยฝาโผชิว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 
Great. Now my fists are all slimy.
โว้
พี่ฮิวพี่ฮิว
ขอบคุณครับ
โอ้ย
โอ้ลองไปไหนดีแล้วเนี่ย
ยังฮิวอยู่
ขอบคุณครับ
โอเค bye bye
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปทางไหนอ่ะพี่ลงทางอ่ะ
โอ้ยเหลือสอง
ตรงไหนคือข้างหน้าดูที่ไอหลอดไอหลอดอยู่ตรงไหนแล้วนะ
อ๋อโอเคพี่ นี่คือ GPS ใช่ปะ
ใช่ ง่ายสุด
อ๋อนี่คือเทคนิคที่พี่
เออไอหลอดอยู่ตรงไหน
อ๋อ
ไม่มีทางที่แม่งจะอยู่ข้างหลังเลยไม่มีทาง ไม่เคยด้วย แล้วมันตายเมื่อไหร่ก็คือแบบตายอย่างนั้นคือ
I'm ready to put on a show. A nice deep freeze.
ออดิชั่นโชว์
I'm ready to put on a show.
อยากขึ้นไปฮิวจังแต่ไม่เป็นไรไปชิวจัด
หิวพี่แล้วพร้อมมาหิวพี่เสมอ
ยอดครับ
หนูจะไม่ทิ้งพี่พีไว้ลำพัง
กูดกูดกูดไปไม่หยุดเลย
ไม่ใช่
อย่าทำผมอย่าทำผมอุ้ยจะตายแล้ว
โอ้ตุยนุ้ยตุยนุ้ย
นะครับสวยสุดๆใครเขาอกขายอะไรพึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยหญิงฉิว
เออเพื่อนตาย
จะมีอันตีนะ เอาเลยละกันนะ
I'm ready to put on a show.
สวย
ตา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 
สวยมากสวยมากสวยมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่าโดนดึงขา
มันตีโซโล่เลยดิไม่เห็นแต่หัวโล้น
ตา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  หนูฮิวพี่หนูฮิวพี่ไม่ขาด
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แต่ฮิวหลอยขาดบกพร่องนิดหน่อย
ไม่เห็นผมไม่เห็นผมไม่เห็นผม
ใช่หนูทางตัน
ไอ้เปร
พี่โยนจังอะทำไงดี
You'll have to keep fighting until
โอ้ย
โย
กันได้กันได้
อย่าไปอยู่หลังรถไม่เอาน้อง
อ้าวพี่หนูฮิวลุกแล้วพี่ลุกไว้ลุกไว้
เออ
นี่ตีเยอะ
ไม่มีไม่เหลืออะไรเลย
ชี้พวกฟ้า
94% นะโอ้
โอ้